สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มารู้จักกับจระเข้ที่เรียกได้ว่าฆ่าคนไปเยอะที่สุดในโลกเลยนะครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นตำนานเลย เป็นจระเข้ปีศาจขนาดยักษ์นะครับผมที่มีชื่อว่ากุสตาฟนั่นเอง เจ้าจระเข้ตัวนี้เนี่ยมีตัวตนอยู่จริงๆนะครับ แล้วก็เคยถูกศึกษาโดยเหล่านักวิทยาศาสตร์ด้วย แต่เรียกได้ว่าไม่ได้ไปจับมาศึกษานะ เพราะว่ากุสตาฟเองไม่เคยถูกจับนะครับ แต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเหมือนศึกษาจากระยะไกลอะไรแบบนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าตัวของมันเนี่ยก็มีขนาดใหญ่มากๆเหมือนกันนะครับผม แต่แบบว่าถ้าพูดถึงว่าเป็นจระเข้ที่ฆ่าคนเยอะที่สุดในโลกเลยเนี่ย หลายๆคนอาจจะนึกว่ามันต้องใหญ่แบบมหึมามโหฬารมากๆเลย มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้น มันก็เป็นไซส์ของจระเข้เนี่ยแหละนะครับผม โดยความยาวของมันเนี่ยถูกประเมินเอาไว้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง เจ็ดจุดหก เมตรนะครับผมก็ยาวกว่ามนุษย์ทั่วไปเยอะมากๆอยู่แล้วแหละ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยนะครับผมน่าจะมากกว่า สองพัน กิโลครับ หรือว่ามากกว่า สอง ตัน แล้วเจ้าจระเข้ตัวนี้เนี่ยทำไมมันถึงมาฆ่าคนเยอะได้ขนาดนั้น แล้วมันฆ่าไปกี่คนกันแน่ ทำไมมันถึงกลายเป็นปีศาจจระเข้ยักษ์กันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่ทุกคนสงสัยกันก่อนดีกว่าว่าเจ้าจระเข้ตัวนี้เนี่ยฆ่าคนไปกี่คนนะครับ คำตอบก็คือไม่สามารถหาจำนวนที่แน่ชัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่จากปากคำแล้วก็จากข้อมูลที่มีอยู่ได้บอกว่าเจ้ากุสตาฟเนี่ยฆ่าคนไปมากกว่า สามร้อย คนแล้ว แล้วนอกจากนี้เองเนี่ยอายุนั้นยังไม่สามารถประเมินได้อย่างแน่ชัดว่ากุสตาฟเนี่ยอายุเท่าไหร่กันแน่ในตอนแรกประเมินกันอยู่ที่ร้อยปีนะครับ แต่แบบว่าพอมาดูกันจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยจระเข้อายุร้อยปีอ่ะมันไม่ควรจะมีฟันเหลือเยอะขนาดนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้ข้อถกเถียงข้อสันนิษฐานที่ตั้งขึ้นมาว่ากุสตาฟอายุร้อยปีเนี่ยก็ได้ตกลงไป แล้วจากนั้นเองเนี่ยเรามาดูประวัติของเขากันดีกว่าว่าทำไมกุสตาฟถึงฆ่าคนไปได้เยอะขนาดนี้ การฆ่าครั้งแรกๆของกุสตาฟเนี่ยถูกรายงานมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แต่ในช่วงนั้นเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีใครคาดคิดว่ามันจะมีจระเข้ตัวหนึ่งที่กินคนไปเยอะมากๆ ฆ่าคนไปเยอะมากๆ แล้วเป็นตัวเดียวกันซ้ำๆ แต่พอหลังจากนั้นเองเนี่ยพอเข้ามาสู่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยนะครับ ก็เริ่มมีการเชื่อมโยงหลักฐานดูอะไรต่างๆนานากัน แล้วก็เริ่มเชื่อมโยงกันได้ว่าอ๋อ นี่แหละคือฝีมือของเจ้ากุสตาฟ ไอ้จระเข้ยักษ์ตัวนี้ตัวเดียวเลย เพราะอะไรชาวบ้านถึงคิดแบบนั้นล่ะครับ ไม่คิดว่ามันจะมีจระเข้หลายๆตัวบ้างหรอ คือกุสตาฟเนี่ยมีนิสัยแปลกๆนะครับ คือฆ่าคนเนี่ยกัดฉีกเนื้อคนมาแขนขาดขาขาดเลยก็จริง แต่มันจะไม่กินนะครับผม ซึ่งสาเหตุที่มันไม่กินเนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ แต่ก็มีคนสันนิษฐานว่ามันอาจจะไม่ชอบเนื้อมนุษย์นะครับ เหมือนกับสัตว์อื่นๆที่มากัดมาโจมตีมนุษย์เหมือนกัน แต่พอกัดไปแล้วเนี่ยโอ้โหมนุษย์มันไม่อร่อยเลย แค่ฆ่าแล้วก็จากไปนะครับ ตัวอย่างก็เช่น ฉลามขาวนั่นเองครับผมหรือว่า Great White Shark เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้อยากจะโจมตีมนุษย์หรอกแบบพอมันกัดเข้าไปแล้วเป็นเหมือนการลองชิมไงพอชิมเข้าไปแล้วโอ้โหไม่อร่อยเลยก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นแต่ก็ยังมีการรายงานโจมตีมนุษย์อยู่เรื่อยๆอยู่ดีกลับมาที่ทางฝั่งของกูสตาฟนะครับผมรายงานล่าสุดเนี่ยมาในช่วงประมาณปี สองพันสิบ อะไรแถวๆนี้นะครับก็ยังมีคนพบซากมนุษย์ที่ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆอยู่ก็คาดว่าน่าจะมาจากเจ้ากูสตาฟนี่แหละแล้วก็นอกจากนี้เองนะครับทำไมกูสตาฟต้องมาโจมตีมนุษย์ทั้งๆที่มันไม่ได้ชอบมนุษย์ด้วยล่ะสาเหตุนะครับผมมีอีกหนึ่งคำอธิบายนะครับก็คือด้วยความที่ว่ากูสตาฟเนี่ยเป็นจระเข้ที่ตัวใหญ่มากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการจะไปหลบเพื่อจู่โจมเหยื่อเป็นไปได้ยากนะสัตว์อื่นๆเนี่ยมันไหวตัวทันแล้วก็หนีไปหมดแล้วแล้วด้วยความหิวเองเนี่ยมนุษย์อาจจะไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรไงก็เลยตกเป็นเหยื่อโจมตีได้ง่ายกว่าสัตว์อื่นๆที่มีสัญชาตญาณดีกว่านั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมกูสตาฟถึงต้องมาโจมตีมนุษย์ก็เป็นได้ต่อจากนั้นเองอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือตลอดเวลาที่ผ่านมาทุกคนก็คงตั้งข้อสงสัยใช่ไหมว่าแล้วแบบนี้เนี่ยโอ้โหจระเข้ยักษ์ที่แบบตัวใหญ่มากๆเลยแต่ก็ไม่ได้เวอร์ขนาดเป็นมังกรอะไรแบบนั้นนะแต่ก็ถ้าในจระเข้เนี่ยก็ถือว่าใหญ่มากๆนะครับ ห้าจุดห้า เมตรเนี่ยใหญ่สุดๆเลยนะครับผมแต่ถ้าแบบมันอาจจะใหญ่ได้มากกว่านั้นถูกไหมจนถึงเจ็ดเมตรกว่าเลยเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยบันทึกเลยก็ได้แต่แบบว่ามันไม่เคยมีความพยายามที่จะไปจับมันได้จริงๆเลยอย่างนั้นเหรอความจริงเนี่ยก็มีความพยายามในการไปจับจระเข้ตัวนี้อยู่หลายครั้งหลายคราวนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้บอลลูนไปถ่ายรูปมันตอนอาบแดดบ้างหรือว่าส่งทีมไปแต่ด้วยความที่ว่าเจ้าจระเข้ตัวนี้อยู่ในประเทศบูรุนดีนะครับผมและประเทศนี้เองเนี่ยก็มีความขัดแย้งภายในเยอะทำให้การจะส่งอะไรไปเนี่ยค่อนข้างจะยากมากๆเลยแล้วก็การจะส่งนักวิทยาศาสตร์ไปจับเนี่ยทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่สามารถการันตีความปลอดภัยของนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นได้นะครับทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยความพยายามที่ใกล้เคียงที่สุดในการจับเจ้าตัวของกูสตาฟเนี่ยคือการสร้างกรงขนาดใหญ่แล้วก็เอาเนื้อมาล่อพร้อมกับติดกล้องอินฟราเรดนะที่เป็นกล้องคอยดูว่าเฮ้ยกูสตาฟจะโผล่มาไหมนะครับสิ่งที่ใกล้ที่สุดเลยก็คือเราได้เห็นวิดีโอจระเข้ขนาดยักษ์เนี่ยนะครับผมได้ผ่านมาแถวๆนั้นแต่ไม่ได้เข้ามากินเหยื่อนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้ลองอีกเหมือนกันนะคิดว่าอ๋อเอาเนื้อมาวางไว้เนี่ยเนื้อมันนิ่งๆไงมันไม่ใช่เหยื่อที่แบบขยับตัวได้สัตว์อาจจะไม่สนใจก็เลยลองเอาไก่อะไรมาแทนแต่พอเอาไก่มาเนี่ยก็ไม่มีใครมากินเหยื่อนะครับคือไม่ใช่แค่กูสตาฟด้วยแต่จระเข้ตัวอื่นก็ไม่มากินเหมือนกันทำให้สุดท้ายแล้วการจับตัวของกูสตาฟเนี่ยก็ล้มเหลวต่อจากนั้นเองก็มีคนฝรั่งเศสอยากจะไปจับเหมือนกันนะครับก็ใช้เวลาอยู่สามเดือนก็ล้มเหลวเหมือนกันนะครับก็จับไม่ได้นะครับผมแล้วในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยที่พยายามไปจับก็ได้มีรายงานการโจมตีของกูสตาฟเนี่ยนะครับผมมากถึงสิบเจ็ดครั้งเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นจระเข้ที่แบบนอกจากจะจับยากแล้วอะนอกจากจะตัวใหญ่หนังเหนียวนะยังโชคดีอีกด้วยนะครับก็ยังคงเป็นตำนานอยู่ถึงปัจจุบันนี้นะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าแม้ว่าตำนานหรือว่าคำกล่าวเล่าของผู้คนเนี่ยจะบอกว่ากูสตาฟอะฆ่าคนไปมากกว่าสามร้อยคนก็จริงแต่ในความเป็นจริงนะครับผมในสามร้อยคนนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่กูสตาฟฆ่าทั้งหมดก็ได้นะครับผมแค่เรียกได้ว่าแบบพอเห็นศพถูกฉีกเนี่ยคนก็อาจจะคิดว่าเป็นกูสตาฟไปแล้วอะไรแบบนี้ มันอาจจะจำแนกได้เป็นจระเข้ตัวอื่นโจมตีอยู่บ้าง และรวมไปถึงการใส่ความกุสตาฟผ่านกลุ่มทางการเมือง หรือว่าเป็นกลุ่มโจรอะไรต่างๆก็ว่าไป เพราะว่าประเทศบูรุนดีเนี่ยก็มีความขัดแย้งภายในค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีกลุ่มโจรมีอะไรแบบนี้อยู่ มีการฆ่าเหยื่อที่จับมาอะไรแบบนี้ บางทีก็เรียกได้ว่าฆ่าเหยื่อเสร็จปุ๊บก็เอามาโยนความผิดให้กับจระเข้เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมตำนานที่บอกว่าฆ่าไปสามร้อยคนเนี่ยสำหรับผมเองก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย ที่จระเข้ตัวหนึ่งอ่ะจะฆ่าคนไปได้มากถึงสามร้อยคน คือหนึ่งร้อยคนก็มากแทบจะมากสุดๆแล้วถูกไหม แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นั่นแหละ เพราะเรียกได้ว่าคนเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยกลัวน้ำเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับสัตว์อื่นๆนะ เพราะว่าสัตว์อื่นๆเนี่ยรู้ถึงอันตรายของน้ำเป็นอย่างมากเลย มันมากินน้ำเนี่ยมันรีบหนีออกไปเลยนะครับผมเพราะรู้ดีว่าอันตรายอ่ะมันซ่อนอยู่ใต้น้ำ แต่คนเองเนี่ยโอ้โหมาเล่นน้ำกันเต็มไปหมดเลยถูกไหม แล้วยิ่งมันอยู่ในหมู่บ้านที่แบบไม่ได้เจริญอะไรมากอ่ะ ชีวิตของผู้คนเนี่ยก็มักจะใกล้สายน้ำยิ่งกว่าคนในเมืองอยู่แล้ว เด็กๆก็มาเล่นกันในน้ำ คนก็มาหาปลาจับปลา แล้วก็ทำให้เกิดการโจมตีขึ้นอยู่บ่อยครั้ง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ยากนะครับที่กูสตาฟเองเนี่ยจะฆ่าคนไปมากกว่าสามร้อยคนเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยซะทีเดียวนะครับผมมันก็ยังพอมีความเป็นไปได้อยู่ แล้วก็อาจจะฆ่าไปสามร้อยคนจริงๆก็ได้ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกก็เป็นส่วนที่ถูกโยนความผิดให้ หรือว่าเป็นส่วนที่ถูกโบยมาอะไรก็ว่ากันไป ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของโลกแล้วกันนะครับที่เราเอามาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับตำนานของจระเข้ที่ฆ่าคนไปเยอะที่สุด อย่างเจ้ากูสตาฟเพชฌฆาตแห่งบูรุนดีนั่นเองครับ หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ